สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นสะแลนะคะ ที่ทำคลิปลงไปทุกๆคนเข้ามาดูมาคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยกินเนาะ นี่แหละค่ะ คือต้นของเขานะคะ อันนี้ดอกเขาค่ะ ต้นจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นะ นี่ลำต้นเขาค่ะ เนาะ อันนี้เขาตัดเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ แต่ด้านบนยังไม่ได้ตัดค่ะ ยังมีเยอะอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ เราจะแอบเก็บของเขานะคะ <laughs> เห็นเนาะจะเก็บให้ดูเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่มันจะมียางเห็นไหมติดมือขาวๆแล้วเนี่ย ติดมือเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแกงเราต้องใส่มะเขือเทศค่ะ นะคะ เพราะว่า มะเขือเทศจะมีรสเปรี้ยวเนาะ สะแลนี่จะมีสองอย่างนะคะ จะมีอันนี้เขาเรียกสะแลป้อมนะคะสะแลเป็นลูกเป็นเม็ดนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งคือสะแล เขาเรียกสะแลอะไรสะแลยาวสะแลพวงอะค่ะ มันเป็น ยาวๆอะค่ะ เป็นกิ่งยาวๆ ไม่ใช่เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ มีอีกอย่างแต่อันนั้นไม่อร่อยค่ะนั้นมันจะลื่นๆค่ะ ไม่ค่อยชอบกินค่ะ แต่จะ ส่วนมากจะชอบกินกันแบบนี้ค่ะนะคะ ขายดีมากที่ตลาดค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะดูต้นนั้นต่อเนาะ นี่ค่ะเยอะเลย อาจจะย้อนแสงนะคะ อยู่ติดถนนค่ะ ใกล้ๆตลาดนัดนะคะ เยอะเลยค่ะ นี่มันยังไม่โตนะคะ เขายังไม่เอาลงค่ะ นะ ถ้าดอกมันโตแล้วใหญ่แล้วเขาก็เอาลงเนาะเขาก็จะตัดลงหมดเลยนะคะ ตัดทุกปีค่ะ นะคะเขาจะตัดทุกปีเลย นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ดอกเล็กอยู่ค่ะ นี่ นะคะ อันนี้ต้นค่ะ ต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็กค่ะ ต้นเล็กนี่เขาอาจจะไม่ตัดต้นมันนะคะ เขาจะตัดแต่กิ่งมันค่ะ กิ่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขาอาจจะเหลือไว้เนาะ เหลือไว้ เพราะว่าเม็ดมันเนี่ย ดอกมันเนี่ย ถ้าแก่จัดแล้ว เขาก็จะร่วงแล้วก็ จะเป็นใบค่ะ จะเป็นยอดออกมานะคะ ปีต่อไปก็จะออกดอกอีกค่ะ เพราะว่าต้นนี้จะ ออกดอกทุกปีนะคะ ไม่ว่าจะตัดกิ่งตัดอะไรก็ช่าง มันก็จะขึ้นมา มันก็จะมีดอกอีกเนาะ ตัดทุกปีก็ขึ้นทุกปีนะคะ ค่ะ อันนี้ใกล้ๆมากเลยนี่ มันจะเป็นกิ่งเป็นก้านอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นใกล้ๆไหม นี่ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ย้อนแสงก็ไม่รู้เนาะถ่ายให้ดูก่อนเนาะถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้เอาลงให้ดูเนาะนี่ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ยังดอกเล็กอยู่ค่ะ แต่ก็กินได้แล้วค่ะแต่เจ้าของเขาคงจะให้โตกว่านี้เนาะเพราะเขาจะเก็บไปขายที่ตลาดนัดเนาะเขาเป็นเจ้าของตลาดนัดนะคะนี่ไม่ใช่ต้นของเรานะคะบ้านเราไม่มีต้นค่ะซื้อกินค่ะเคยมีค่ะแต่ว่า ต้นมันใหญ่ค่ะที่บ้านนะต้นมันใหญ่มากแล้วก็มันดันรั้วค่ะ มันดันรั้วเนาะเนี่ยต้นมันจะโคนต้นมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้อยู่กลางรั้วอีกหน่อยเขาก็คงตัดนะคะเพราะว่าเขาทำรั้วมานะคะ นี่มันจะไปตามรากมันจะออกตามรากนะคะนี่ก็ออกไปแล้วนะคะ นี่กิ่งก้านมัน เนี่ยเขาจะตัดทุกปีเลยเนาะ นี่ก็ตัดแล้วเนี่ย ปีหน้ามันก็จะขึ้นมาอีกแล้วมันก็จะออกดอกอีกนะคะ นี่ ออกทุกปีตัดทุกปี ก็เก็บทุกปีนะคะ แล้วก็ ดอกนี่จะกลายเป็นใบนะคะแก่จัดจะกลายเป็นใบค่ะ อันนี้ ออกเยอะเลยเนี่ยต้นมันเตี้ยเนาะ ข้างบนเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นนะคะก็เลยมาถ่ายให้ดูเนาะพอดีมาตลาดเนาะ ก็เห็นมันเยอะเยอะเขาตัดยังไม่หมดนะคะ เสียงหมาเห่าด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ดู ต้นสะแลนะคะอาหารเหนือเนาะคนเหนือเขาชอบกินกันค่ะเรียกต้นสะแลนะภาคอื่นอาจจะไม่มีเนาะ ภาคอื่นคงไม่มีอ่ะเพราะว่าไม่มีคนรู้จักเลยที่คุณยายทำคลิปลงแกงสะแลนะคะ นี่ ดูใกล้ๆนะคะดูใกล้ๆ เนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะพามาดูต้นสะแลค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะขอบคุณค่ะ